สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครปฐมแล้วผมจะพามาดูงานประกวดรอยสักนครปฐม tattoo convention ตอนนี้เราไปคุยกับเจ้าของงานกันเลยดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวพี่เอ๋ช่วยแนะนำคนดูด้วยนะครับว่างานนี้มีเนื้อหายังไงบ้าง
ครับอันนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วครับของจังหวัดนครปฐมเนื้อหาของงานปีนี้นะจะเน้นเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับคอนเซ็ปต์บัวสี่เหล่านะครับให้แปลความหมายของคำว่าบัวสี่เหล่าออกไปเป็นภาพนะฮะ
ทีนี้เราเข้าไปดูในงานกันเลยดีกว่าว่าข้างในเป็นไงบ้าง
อ่าเรียนเชิญครับเรียนเชิญเลยครับ
เดี๋ยวพอดีผมได้รับเกียรติให้ไปให้ความรู้เรื่องอาการทำงานประเภท Japanese ผมตื่นเต้นเพราะว่าเมื่อกี้แอบหนีไปกินข้าวไกลไปหน่อย เดี๋ยวตามมาเลยครับ
อ่างานของพี่มิ้มเนี่ยเป็นงาน New Japan หรือว่าเป็นเป็นโอครับ
เป็น Oriental คือมีความเป็นเอเชียเป็นหลัก
อ่า
แต่นำเสนอในรูปแบบของ Japan
ครับ
ครับ วันนี้โชคดีที่ผมมีโอกาสมาเป็นกรรมการตัดสินในงานประกวดครั้งนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่างานประกวดอ่ะเขาตัดสินกันยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยนะครับ ประเภท Japanese นะครับจะแบ่งเป็น New Japan กับ Oriental ก็คือเราจะแบ่งเป็น Oriental คือแบบสไตล์เอเชีย มันก็คล้ายๆ Japanese แต่เราจะให้คะแนนต่างกัน ก็คือถ้าสวยในแบบ Oriental เราก็จะให้คะแนนในแบบ Oriental ถ้าสวยในแบบ Japanese เราก็ให้ในแบบ Japanese แต่ถ้าเกิดเอาสองงานนี้มาแข่งกันอ่ะค่อนข้างจะยาก เพราะว่า Oriental อ่ะมันจะค่อนข้างมีเทคนิคที่เยอะกว่า ใกล้ใกล้ถึงเวลาแล้ว
Twenty-four hours later.
วันนี้เป็นวันที่สองของการทำงานนะครับ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งไม่ใช่สิบเอ็ดโมงครึ่ง กำลังเริ่มทำงานกันอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีใครสักอะไรกันบ้าง แล้วตอนบ่ายเดี๋ยวผมจะมาตัดสินงานหนึ่งประเภท แล้วรอดูกันด้วยนะ ตอนนี้เรากำลังตัดสินงานประเภทบัวสี่เหล่านะครับ ก็คือคอนเซปต์บัวใต้น้ำกำลังพ้นน้ำแล้วก็ไอ้ที่พ้นแล้ว แต่ว่าเราให้คนที่ลงประกวดเนี่ยสามารถที่จะคิดเป็นไอเดียคือไม่จำเป็นต้องเป็นดอกบัวเป็นอะไรก็ได้ วันนี้เราจะใช้การยกป้ายในการตัดสิน เดี๋ยวเรามารอดูกันนะ ตอนนี้กำลังเข้าสู่รอบที่สองนะครับ เป็นรอบสิบคนสุดท้ายก็คือเราจะเอาคนที่ได้คะแนนมากที่สุดสิบคนน่ะขึ้นมาก่อนที่เราจะใช้การยกป้าย แต่ว่าตอนนี้ประมูลภาพอยู่
ราคา สามพันห้าร้อย บาทแล้ว ตอนนี้อยู่ที่พี่เอกพิธีไทยครับ เอา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทค่ะ
และ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนับครั้งที่ สามครับยินดีด้วยครับ
พอพอมีการรับฟังที่น้อยลง น้ำลายเยอะก็สมองน้อยครับ พอเริ่มรับฟังมากขึ้น ก็จะเริ่มหลุดพ้นจากอบายมุขพวกนี้ครับ
อันนี้ผมชอบมากเลยครับ ก็คือไม่เอาเรื่องดอกบัวมาเลย อันนี้คือ มันสมองล้วนๆ แต่ว่า ผมไม่รู้ว่าไปไปเห็นอะไรที่ไหนมาหรือเปล่านะ แต่แต่ยอมรับว่าไม่ได้เอาเรื่องราวของบัวสีเหล่ามาเลย คือเป็นการเล่าเรื่องราวด้วยความรู้สึกของตัวเราล้วนๆ หรือคุณคุณขายให้คุณชอบอ่ะได้ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงที่เป็นชนเผ่าแล้วบอกว่ามันคือเผ่าเผ่าพันธุ์มนุษย์ โอ้คือแบบ เกือบโดนตัดแล้วนะ แต่ใช่ แต่ถามว่ามี impact ต่อความรู้สึกผมไหม ยัง ยังไปได้ไกลกว่านี้ แต่ถามว่าสวยไหม สวยมาก เดี๋ยวตกน้ำนะ น้ำลึกด้วยลึกหกเมตรเลยรู้เปล่า แล้วก็ที่ที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือแฮงก้าคาเฟ่เป็นคาเฟ่ออกแนวแบบว่าเข้ามาผจญภัยในป่าเจอกับบูลากูน สีฟ้าสวยในน้ำเนี่ยมีปลาด้วยนะครับทะเลได้ให้อาหารปลาหรือยังครับ
ให้แล้วครับ
ปลาตัวใหญ่ไหม
ใหญ่แล้วก็เล็ก
อ๋อมีทั้งใหญ่ทั้งเล็กเลยใช่ไหม
ใช่ มันแบบกินมันเคี้ยวอ่ะ
ไว้ให้มันตอดๆอ่ะมันจะได้มาหา
โอ้โหจบลงมาแล้วนะครับสำหรับงานประกวดรอยสักนครปฐม tattoo convention หลายคนที่เคยสงสัยว่าเขาตัดสินงานประกวดกันยังไง ผมเชื่อว่าก็ยังคงสงสัยอยู่ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมคงจะได้คำตอบไปแล้วนะครับว่าวิธีการตัดสินก็คือกรรมการแต่ละคนน่ะก็คือจะมีดุลพินิจของแต่ละคนแล้วก็ลงคะแนนไปตามความเหมาะสมก็คือมีเรื่องความสวยงามทักษะความชำนาญความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งตรงความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในสิบคะแนนความคิดสร้างสรรค์ผมคิดว่าถ้าออกแบบเองอ่ะห้าคุณได้ไปแล้ว ความสวยงามบวกไปอีกสักสองก็เป็นเจ็ดแล้วก็ความชำนาญเต็มสิบแล้ว พูดง่ายๆคือใครที่ออกแบบมาเองอ่ะมีโอกาสชนะสูงที่สุดครับแล้วก็บรรยากาศในงานอ่ะผมคิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นกันเองมากแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ช่างสักทุกคนที่เข้ามาขอถ่ายรูปแล้วก็ทักทายผมนะครับรู้สึกอบอุ่นเป็นกันเองมากสำหรับ การต้อนรับ ครั้งหน้าผมหวังว่าจะเตรียมมาคนละยี่สิบสามสิบแล้วให้ผม ตอนนี้ผมถ่ายรูปด้วยนะ รูปละยี่สิบค่าน้ำมันอะไรประมาณนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะแล้วก็ถ้าชอบกดไลค์ถ้าไม่ชอบไม่ต้องกดอะไรขอบคุณครับ ครับ อ่ะโดนนะ